สังเกตไหมคนจีนเนี่ยเขาเป็นคนที่อะไรประหยัดอดออมนะครับ แล้วก็ขี้เหนียว ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เราแบบเหมือนเราเห็นนะครับเขาเป็นคนที่ขยันขันแข็งแล้วก็แบบอดทนมาเมืองไทยทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นจากจับกังขนของเห็นไหมแล้วสุดท้ายหลายๆคนเนี่ยก็เติบโตจากคนชนชั้นแรงงานขึ้นมาเป็นเถ้าแก่ เพราะอะไรเพราะเขามีความขยันขันแข็งไง เจ้านายนะครับเขาก็เห็นความรับผิดชอบขยันแข็งก็โปรโมทถูกไหมจากคนยกของทั่วไปก็ค่ายขึ้นมาเป็นอะไร เถ้าแก่หลงจู้ขึ้นมาปุ๊บเติบโตจนกลายเป็นพอเก่งแล้วก็ออกมาทำของตัวเองก็เป็นเนี่ยเห็นกันเยอะแยะเศรษฐีส่วนใหญ่ก็เมื่อก่อนเป็นคนจีนซะส่วนใหญ่ถูกไหมก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันต่างกับเรายังไง ส่วนใหญ่คนไทยเป็นไงครับ หน้าใหญ่มือปั้มแหมต้องเลี้ยงดูหน้าเสือแบบหน้าใหญ่อะหน้าเล็กไม่ได้เสียไม่ได้ อันนี้ครับที่หมอไมเคิลบอกว่า ถ้าใครมีนิสัยอย่างเงี้ยอยู่ ก็แค่ ปรับเปลี่ยนนิดนึง นะคนไทยถ้าเราขยันประหยัดอดออมเนี่ยข้อแรกเนี้ยสำคัญ อันนี้ก่อนเลยแล้วเราจะประสบความสำเร็จเร็วมาก ข้อ 2 การจัดการการเงินครับ คนรวยอ่ะไม่ใช่แบบหาเงินได้เยอะแล้วก็ใช้เยอะ คนรวยนะครับคือคุณต้องหาเงินได้อยู่แล้ว ต้องหาเงินได้เยอะอยู่แล้วฮะแล้วก็อะไร ต้องรู้จักอดออม ตามสถิตินะ คนจีนปัจจุบันนะเขาแบบกำลังพัฒนาถูกไหมเงินเขาเม็ดเงินเขามหาศาลอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เขาแบบแตกต่างก็คือเขาเนี่ยมีการอดออมรู้จักเก็บเงินนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปลงทุนได้เวลาที่คุณเนี่ยเจอโอกาส แต่คุณไม่มีเม็ดเงินที่จะลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องอะไรไปกู้ยืมยืมหนี้ยืมสินแล้วมันพลาดอะไรมันเกิดอะไรขึ้นมาคุณก็เรียบร้อยถูกไหมฮะแต่คนจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่แบบมีการอดออมได้ถึง 50% รู้จักการจัดการการเงินด้วย อย่างอเมริกาที่ผมเขียนเนี่ยก็คือว่าอะไร คุณสังเกตไหมว่าจริงๆคนอเมริกาส่วนใหญ่อะได้เงินมาก็แบบใช้หมด เด็กวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยคือแบบอะไรต้องใช้ชีวิตให้สุด เกิดมาทั้งทีหาเงินมาแล้วเราต้องใช้ให้เต็มที่ ในทางการเงินเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องรู้จักอดจักออมถูกไหมอาจจะกันเงินไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เอาไปใช้ เพราะว่ายังไงชีวิตเราเกิดมาเราต้องใช้ชีวิตไม่ได้ให้เงินมันใช้ชีวิตเราถูกไหมคุณก็ต้องรู้จักอดออม แล้วคุณก็เอาไปลงทุน เพื่อให้มันเติบโตพอร์ตคุณไปได้ใหญ่ ๆ พอมันเติบโตแล้วเนี่ย คุณก็พอมีโอกาส คุณก็แค่เอาไปใช้กับโอกาสนั้น แล้วคุณจะแบบร่ำรวยจนไม่รู้แบบไม่มีที่เก็บอ่ะสำหรับใครที่วันนี้ หมอที่แบบ อะไรอะยังถังแตกเป็นหนี้อยู่เลย คุณรู้ไหมหลาย ๆ คนเศรษฐีทุกคนเป็นหนี้หมด น้อยมากครับ หรืออาจจะแทบไม่มีเลยที่แบบไม่เคยเป็นหนี้ เพราะฉะนั้นฟังหมอไมเคิลพูดวันนี้คุณไม่ต้องกลัวการเป็นหนี้ครับ แต่ไม่ได้สนับสนุนให้คุณเป็นหนี้นะ โอเคป่ะ คาถาที่3นะครับ ใครชอบแบรนด์เนมบ้าง ยกมือขึ้น หมอคนนึงก็แบรนด์เนมไหมไม่จ๋าบอกเลยไม่ขนาดนั้น แต่ก็แค่แบบเลือกในบางอย่าง แต่คือเราไม่ได้ใช้แบรนด์เนมแบบหรูๆแหละ คนไทยส่วนใหญ่ครับ มีนิสัยติดแบรนด์เนมครับ ชอบของแพง โอเคป่ะ อย่างเนี่ยใครเห็นรูปรถเบนซ์เนี่ย หลายคนก็แบบโอ้ยหมอสวยจังเลย อยากขับนู่นนี่นั่น ถูกไหม แต่จริงๆ คือคุณต้องวางค่านิยม ให้มันถูกต้องก่อน โอเคไหมครับวันนี้คุณมีเท่าไหร่คุณก็ใช้เท่าที่คุณเพียงพอแต่อย่าลืมการเงินเก็บออมนะแล้วก็การเงินอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในการที่จะใช้จ่ายส่วนตัวนะครับให้รางวัลตัวเองบ้างให้ได้ครับแต่อย่าให้เยอะ ข้อที่4นะครับปกติคนไทยอ่ะตอนนี้ยกย่องคนรวยหมด ไม่รู้ดีไม่ดีอ่ะรวยก็ถือว่าเรียกพี่หมดแล้วนะเชิดชูสังคมเฟกๆครับแสดงความรวยใครอวดร่ำอวดรวยเนี่ยเราถือว่าแบบดีหมดอันนี้นักเรียนต้องเปลี่ยนค่านิยม จริงๆอ่ะ คนรวยกับคนไม่รวยมันเหมือนกันแหละ มันต่างกันที่แค่เงินในแบงค์ที่โชว์ออกมา คุณอย่าไปซีเรียสวันนี้คุณเป็นแบบไหนคุณพัฒนาตัวเองขึ้นเก็บเงินหอมรอมริบรู้จักทำงานคุณก็รวยได้แล้วคุณเนี่ยคือจะกลายเป็นตัวอย่าง ฉะนั้นอย่า นะครับอย่าติดภาพพวกนี้ นะครับคนรวยไม่อยู่เฉยๆแล้วเขารวยได้นะครับหลายๆคนต้องทำนะครับหรือแบบประกอบอาชีพเยอะแยะมากมายที่แบบเขาต้องลำบากก่อนถ้าคุณคิดจะรวยแบบสบายมันไม่มีอยู่จริงข้อที่5นะครับชอบยึดติดความสำเร็จแล้วก็ไม่พัฒนาตัวเองสำหรับใครนะครับที่แบบว่าเคยสำเร็จมาก่อนเฮ้ยสมัยก่อนพี่นู้นพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้ แล้วทุกวันนี้ก็ยังยึดติดจากความสำเร็จแล้วมีการแบบพัฒนาตัวเองวันนี้ทุกคนก็ต้องเข้ามาโลกออนไลน์ใช่ไหมเขายังอยู่ออฟไลน์ถามว่าสำเร็จได้ไหมสำเร็จได้แต่มันยากมากฉะนั้นใครที่ต้องการนักเรียนคนไหนต้องการความสำเร็จเร็วๆอะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนความคิดเพราะว่าจริงๆอะความสำเร็จเร็วไม่เร็วครับมันอยู่ที่วิธีการคิดของคุณ ถ้าวันนี้วิธีการคิดวิธีการ อะไรแสดงออกของคุณเนี่ยมันถูกต้อง ความรวยมันมาเองวันนี้หมอไมเคิลบอกว่าถ้าคุณจะสำเร็จอ่ะคุณต้องมีฐานที่มั่นคงมีจิตใจมีความคิดที่ถูกต้องแล้วก็ไปใน way ที่ใช่แล้วคุณก็จะสำเร็จได้เร็วมาก ข้อที่6นะครับ พัฒนาตัวเองช้านะครับไม่ถ่อมตัวนะครับเก่งแล้วคนอื่นสู้ไม่ได้อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วคนไทยครับจะไม่ค่อยสังเกตไหมคนไทยไม่ค่อยชอบอ่านหนังสืออ่านหนังสือน้อยมากนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยพัฒนาตัวเอง นะครับสำหรับใครที่พัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับคุณจะแบบมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆที่แบบคุณคว้าได้ไม่ทันเลยมันจะวิ่งเข้ามาตลอดเวลานะครับทุกวันนี้หมอไมเคิลน่ะก็ทำงานทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันแต่ก็อ่านหนังสือ เพราะเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีความรู้นะมีวิธีการใหม่ๆที่เราจะไปต่อได้สำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วเนี่ย มันก็จะ stuck อยู่แค่นั้นแหละโอกาสมันมาสำหรับคนที่ไขว่คว้าตลอดโอเคไหมครับฉะนั้น คุณต้อง ก้าวไปอย่างเขาเรียกอะไรไม่หยุดอะแล้วก็สนุกกับมัน สนุกในทุกครั้งที่คุณเจอโอกาสใหม่ๆสนุกทุกครั้งในที่แบบคุณเจออะไรที่มันคุณไม่เคยทำมาก่อนนะครับอันนั้นแหละคุณจะแบบใช้ชีวิตได้คุ้มมากข้อที่7นะปล่อยโหมดไม่กักเลยนะบอกไปเลยว่าคุณเอาไปใช้นะครับคนไทยเรานะครับจะต้องแบบตื่นตัวนะครับเรียนรู้ศึกษาตลอดเวลานะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดสังเกตไหมคนไทยอยากรวยแต่ไม่อยากทำงานหลายๆคนที่ผมพูดประเด็นเนี้ยเอาแบบนักเรียนก็นักเรียนผมเลยก็ได้ที่อยู่ที่โรงเรียนเขามาเรียนนวดแหละแล้วก็ไง เรียนจบแล้วอยากมีรายได้คุณก็ต้องออกไปทำงานถูกไหมครับซึ่งแหล่งที่ทำงานเนี่ยของอาชีพนวดเนี่ยหรือสปาต่างๆเนี่ยเยอะมากเยอะในแบบที่แบบคุณแบบคิดไม่ถึงเลยว่ามันมีมากมายขนาดนี้แล้วรายได้ก็แบบวิ่งแบบเอาแค่ในเมืองไทยก็ 20,000 ถึง 50,000 ต่อเดือนได้สบายๆเมืองนอกนี่เป็นแสนแต่ประเด็นคือมันจะมีอีกเสียงนึงอ่ะแว่วมาจากแบบอะไรก็ที่ไหนไม่รู้แบบเฮ้ยอย่าไปที่นั่นเลยอย่าไปที่นี่เลยมันเหนื่อย นวดหนักทำงานเยอะ อะไรก็ตาม ซึ่งคำถามคือผมบอกเลยนะว่าไอสิ่งที่ผมพอทราบมาเนี่ย มันแทบจะแบบจริงครึ่งนึงไม่จริงครึ่งนึงครึ่งนึงเลย นะครับก็จะบอกนักเรียนทุกคนว่าถ้าคุณอยากรวยอยากมีเขาเรียกว่ามีรายได้คุณไม่ต้องกลัวหรอกครับนักเรียนไม่ต้องกลัวที่จะแบบ ทำงานเหนื่อยเพราะจริงๆ คนทำงาน <laughs> คุณคิดว่าเจ้าของธุรกิจอ่ะเนี่ยอย่างหมอไมเคิลเนี้ยหรือแบบเพื่อนๆหมอทุกคนหรือเจ้านายพวกคุณนะครับเขาทำงาน เหนื่อยแบบเบาหรือหนักกว่าคุณ โดยส่วนใหญ่นะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเอาแบบกำลังสร้างตัวเนี่ยทำงานกันแทบทั้งวันทั้งคืนถูกไหมถ้าเกิดมีอย่างหนึ่งที่จะให้เจ้าของธุรกิจทุกคนเนี่ย พูดออกมา เป็นอะไรเหมือนถ่ายทอดออกมาให้กับคนที่อยากจะเป็นนายตัวเองอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจทุกคนอ่ะ ก็จะมีอันนึงเลยที่แบบว่าโหเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยหรือเป็นนายตัวเองอ่ะเหนื่อยมากกว่าเดิมอีกเหนื่อยกว่าเป็นลูกจ้างเขาอีกแต่ มันเหนื่อยคนละแบบไง เข้าใจไหมฮะ มันเหนื่อยทุกคนแหละทุกคนเหนื่อยหมดแหละครับถ้าทำงานโอเคไหมแต่คราวเนี้ยในการที่เราเหนื่อยอะครับอันนี้ในมุมมองของไมเคิลนะ ถ้าคุณเหนื่อย แล้วคุณได้ผลลัพธ์และในทางกลับกันในขณะที่คุณเหนื่อยอะคุณมีความสุขไปด้วยอะ มันก็เหมือนคุณออกกำลังกายอะครับถ้าคุณอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมคุณก็ต้องไปเข้าฟิตเนสไปวิ่งไปออกกำลังกายแล้วมันเหนื่อยไหมเหนื่อย แต่เวลาทุกครั้งที่คุณออกกำลังกายคุณฟินไหมหลังออกกำลังกายฟินทุกคนเหนื่อยแต่มีความสุข คุณก็ยังออกกำลังกายอยู่นั่นแหละนั่นแหละคือแบบสิ่งที่กำลังจะเสนอว่า ถ้างานนะครับหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะมันตอบโจทย์ชีวิตคุณจริงๆอ่ะคุณจะมีฮอร์โมนอันนึงอ่ะเหมือนเวลาที่คุณออกกำลังกายเหนื่อยไหมเหนื่อยครับหมอวิ่งเนี่ยเหนื่อยแทบลมจับลมใส่ แต่ทำไมยังนักวิ่งอ่ะนิ่งวิ่งกันทุกคนทุกวันเลยทุกเย็นคุณต้องไปวิ่งแล้วมันเสพติดเหมือนกันครับถ้าคุณทำงานหรืออย่างสิ่งที่อย่างเช่นเนี่ยโรงเรียนหมอไมเคิลเนี่ยหมอไมเคิลทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยนะแต่เวลาที่เห็นนักเรียนเราประสบความสำเร็จนะครับมีอาชีพมีงานทำโคตรมีความสุขเลย แล้วมันหายเหนื่อยไงทุกคนมันทำให้เราแบบคุณครูทุกคนเนี่ยรวมทั้งหมอไมเคิลเองด้วยจริงๆเราทำงานกันหนักมากนะเบื้องหลังที่แบบเหมือนกลางวันเราก็สอนนักเรียนใช่ป่ะกลางคืนครูทุกคนที่โรงเรียนนะครับเขาก็เตรียมความเขาเรียกต้องเตรียมการสอน แต่ทำไมเรายังทำได้ทั้งตอนกลางวันก็ไปสอนกลางคืนก็เตรียมความรู้ไปสอนนักเรียนเพราะเวลาที่เราเห็นนะครับหรือเราสอนนะครับเรามีความสุขไง โอเคไหมครับฉะนั้น มันเป็นอีกทริคนึงเลยครับที่คุณสามารถทำงานได้นะครับแล้วก็มีความสุขไปด้วย นะครับ